เรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคนที่สูญเสียเนี่ยคงจะแบบว่าน้ำตาไหลพอสมควรนะคะเพราะว่าเธอคนนี้เขามีการส่งโลเคชั่นให้แฟนแต่ว่าต้องน้ำตาไหลเพราะว่าซูมเข้าไปใน Street View ปรากฏว่าเห็นคุณพ่ออยู่ใน Street View ค่ะซึ่งมีการเสียชีวิตไปแล้วนะคะเรื่องราวนี้ค่ะมีสาวผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์เป็นคลิปเล่าเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเผยเห็นภาพขณะที่เธอกำลังยืนกอดภาพของคุณพ่อสุดเศร้าเลยคุณผู้ชมค่ะในงานศพนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอมีการสูญเสียคุณพ่อเมื่อสักประมาณ6เดือนที่แล้วอย่างกระทันหันค่ะแต่วันนี้เนี่ยเธอต้องมีการส่งโลเคชั่นสวนของคุณพ่อเนี่ยให้กับแฟนแต่มันเจอเรื่องราวที่ทำให้ต้องน้ำตาไหลคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเธอมีการออกมาโพสต์ลงภาพเนี่ยเล่าว่าสักประมาณ6เดือนที่แล้วเธอได้มีการสูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันแล้วก็ไม่ได้บอกลาสักคำนะคะรวมถึงมีภาพของเธอในฐานะลูกสาวเนี่ยยืนกอดภาพของพ่ออยู่อย่างเศร้าในงานศพคุณผู้ชมค่ะกระทั่งวันหนึ่งค่ะมันมีเหตุการณ์ที่จะต้องแบบว่าส่งโลเคชั่นแฟนของเธอเนี่ยจะเข้าไปที่สวนกล้วยของคุณพ่อแต่ไปไม่ถูกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องมีการแชร์โลเคชั่นถูกต้องไหมคะเธอก็เลยมีการส่งโลเคชั่นเพื่อให้แฟนเนี่ยไปถูกทางแต่จังหวะนั้นค่ะเธอได้มีการเข้าไปที่ Google Street View นะคะซึ่งพอเรากดเข้าไปดูมันก็จะเห็นแบบตรงนี้อยู่ตรงไหนดูตามแผนที่ไปเรื่อยๆก็พบว่าตอนที่ Google Map เนี่ยเขากำลังถ่ายรูปทำแผนที่นั้นค่ะติดคุณพ่อของเธอมาด้วยกำลังทำสวนอยู่เลยนะคะก็เลยได้เห็นคุณพ่อบันทึกไว้ใน Street View ตรงนั้นเลยคุณผู้ชมขาแน่นอนค่ะว่า คือจังหวะที่พ่อเนี่ยมองมาที่รถของ Google Map นะคะบอกเลยว่าเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกถ้าเป็นใครคุณผู้ชมคะก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็เพิ่งจะสูญเสียไปใช่ไหมคะเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเห็นแล้วมีการสูญเสียคนในครอบครัวน่าจะเข้าใจโมเมนต์เป็นอย่างดีค่ะเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่คิดถึงก็คิดถึงอ่ะมันก็ยังมีภาพให้ได้เห็นอยู่คุณผู้ชมคะแม้ว่าจะตายจากไปแต่เพียงร่างกายแต่ว่าเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในความทรงจำของเราเสมอค่ะถึงเห็นภาพนี้แล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็ยังคิดถึงอยู่ดีคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าใครที่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็น่าจะซึ้งไปตามๆกันเลยค่ะ